พระธรรมยุทธกับพระมหานิกายสามารถลงอุโบสถทำสังฆกรรมร่วมกันได้หรือไม่ครับจะมีโทษมีภัยอะไรต่อกันไม่ต้องอาบัตอะไรไหมสามารถที่จะทําสังฆกรรมร่วมกันได้นะครับเพราการบวชเข้ามาด้วยยัปติจะตุตกรรมอาาจาเหมือนกันบวชในสีมามีอุปชาเหมือนกันมีพระที่เข้าอัตาบาทก็ครบจํานวนที่ท่านระบุไว้ก็เป็นภิกษุด,ด้วยกันศีลสองก็ไม่เกินกันนะครับ เนรธรรมยุทธก็ศีลสิบเนรมานิกายก็ศีลสิบคือเมื่อศีลเสมอการมาจุดเดียวกันก็เป็นพระภิกษุในาศาสนาด้วยกันก็สามารถที่จะทำโอโบสถสังฆกรรมร่วมกันได้นะครับไม่ได้มีปัญหากี่เ,เรื่องของการทำสังฆกรรมขอให้บวชถูกต้องตามพระธรรมวินัยนี้ที่ไม่สามารถจะทำสังฆกรรมร่วมกันได้ก็คือการบวชไม่เหมือนกัน นะครับในเรื่องของการบวชอย่างเช่นเป็นในส่วนของมหายานอย่างนี้นะนเขาก็บวชในลักษณะอย่างหนึ่งเคยฟังครูบาอาจารย์เล่าเวลาที่เขาบวชเนี่ยเขาบวชมีสิบสามสิบอย่างนี้อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะมาร่วมสังฆกรรมกันได้มหายานกับเราเนี่ยเขาเนี่ยเป็นอนุปสัมบันเราเป็นอุปสัมบันนะครับคือของเราเนี่ยที่เป็นมีสั่งว่าเสมอกันธรรมยุทธ์ก็ดีมหานิกายก็ดีบวชมาด้วยธรรมวินัยเดียวกัน การทำอุโบสถสถากรรมสามารถทำร่วมกันได้ประเด็นคำถามน่าจะเกิดจากบางรูปบางท่านไปในบางสำนักแล้วก็มีพระพิสุในอาวาสนั้นไม่ให้ลงอุโบสถให้อยู่นอกคาถบารไม่ทราบอาจารย์เคยเจอไหมฮะบางที่ไม่ได้เลยครับอ้ไปลงสังากรรมไปสวดศีมานี่ไม่ได้เลยนะครับ oh, <ไป S 1> ครับผมก็โดนมา นะครับพี่ผมไปยติธรรมยุทธมาแล้วแล้วผมก็ลาออกจากาธรรมยุทธ์แบบมาเป็นเจ้าวานมหานิกายนะคือผมเป็นเป็นมหานิกายแล้วผมไปยติธรรมยุทธไงแต่ปรากฏมาเกิดเหตุการณ์ของวัดบึงตะจันเนี่ยทาให้ผมจะต้องออกเป็นเจ้าวาดก็เลยไปขออนุญาตว่าขอ,อเป็นเจ้าวาดที่นี่ทางก,การอนุญาตเรียบร้อยแลยนะ้วละแต่พอไปนั่งตรงสวดถอนสีมานะเกิดเรื่องเลยครับเป็นมหานิกายใช่ไหม ออกไปจากตรงนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้ดังงลงลังเกียดอะไรเต่าออกไปอันนี้เราพูดนี้เข้าใจกันนะอย่างเงี้ยออกอ๋อไม่ได้ลังเกียดแต่ออกไปอ,ออกไปคือถ้าเราไปไจํากัดในลักษณะแบบนี้อาจารย์เราจะลงอุโบสถกับพระที่เป็นชาวต่างชาติไม่ได้เลยเพราะนี้กายเขาไม่เหมือนเราเช่นไปลงอุโบสถกับพม่มาก็ไม่ได้เวียดนามก็ไม่ได้ ที่ไม่ได้มีในลนักษณะแบบเราแต่จริงแล้วถ้าเราจับจุดหลักของธรรมวินัยคือบวชมาเหมือนกันไหมถูกต้องไหมเนี่ยเอาคแค่นี้พออันนี้คือพูดตามธรรมวินัยนะถ้าเรามาจุดเดียวกันบวชมาถูกต้องในาศาสนานี้เหมือนกันก็สามารถที่จะทําสังกรรมร่วมกันได้นะครับไปบางที่บางแห่งฮะในขณะที่พระพิสุที่เป็นธรรมยุทธจะลงบทสดสังกรรม พิสูจนที่เป็นมานิกายไปเนี่ยท่านจะบอกให้อยู่ละหัตถบาทเลยฮะไม่ให้อยู่ในหัตถบาทพอสวดปริโมกจบให้บอกปริสุทธิมันเห็นข้อแย้งที่ท่านไม่เข้าใจถ้าหากว่าให้อยู่นอกหัตถบาทเป็นการปฏิเสธว่าคุณนะ่ยไม่สามารถร่วมสังฆกรรมกับฉันได้คือเหมือนกับเห็นว่าเป็นอนุปสัสมัน บางบางรูปบางท่านเข้าใจแบบนั้นว่าพระมานิกายเป็นอนุปสมบินะครับซึ่งท่านอาจจะเข้าใจไม่ถูกต้องพอสวดปฏิโมจบให้บอกปริสุทธินอนุปสมันมาบอกปริสุทธิได้ไงครับเพราะการบอกปริสุทธิเกี่ยวกับอุโบสถก็ต้องเป็นอุปสัมบัทบางทีท่านก็สับสนนะผมว่านะแต่ถ้าทางที่ดีนะฮะป้องกันเลยที่ผมเคยวินิจฉัยไป ท่านอาจจะไม่มั่นใจเกี่ยวกับความหมดจดความบริสุทธิ์เพราะท่านอาจจะเคยได้ในฟังเกี่ยวกับการสวดกรรมาวาจาบ้างอะไรบ้างอาจจะมีความรังเกียจว่าท่านเป็นพระพิสูจน์หรือไม่แต่ก็ไม่ได้ปักใจว่าท่านไม่เป็นแต่เกิดความสงสัยบางที่บางแห่งก็จะให้พระพิสูจน์ที่เป็นพระมหานิกายนี่แหละออกไปนอกขัตบาทแต่ไม่ใช่ออกไปเฉย ให้บอกปริสุทธิ์แล้วก็ฉันทะด้วยให้บอกปริสุทธิ์ไปก่อนเลยพอบอกปริสุทธิ์เมื่อท่านละหัตถบาตรก็ชื่อว่าท่านก็ทำอุโบสถสังฆกรรมเมื่อท่านให้ฉันทะพิสุทที่เป็นธรรมยุทธ์ก็สามารถทำกรรมอย่างอื่นได้รวมทั้งการฟังปฏิโมกอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการป้องกันไม่ให้สังฆกรรมเนี่ยเกิดความเสียหาย เพราะถ้าเกิดว่าท่านไปอยู่นอกหัตถบัตรจริงและท่านเป็นพระพิสุจริงไม่ได้เกิดความวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาของการสวดกรรมวาจานะครับไม่ว่าจะเป็นสีมาก็สมบัติบริษัทก็สมบัติการตั้งยติอนุสาวนาอะไรต่างๆก็ถูกตั้งหมดเมื่อมีการทําแบบนี้เนี่ยก็ป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้สงเนี่ยทำกรรมที่เป็นวักนั้นบางรูปบางท่าน แทนที่จะให้ไปอยู่นอกพัทฐบาตอย่างเดียวก็ให้บอกชนทะพร้อมทั้งปริสุทธิ์ด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นการป้องกันดงนั้นเวลาที่มีการทําสาขกรรมร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นมหานิกายอย่างที่พระอาจารย์ต่อบอกไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นนิกายอยู่ที่ว่าพระพิสุรูปนั้นๆบวชเข้ามาถูกต้องตามธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสแสดงไว้หรือไม่และ ก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่าบุคคลผู้บวชเข้ามาแล้วบวชเป็นธรรมยุทธ์หรือมหานิกายเนี่ยประพฤติดีหรือไม่ดีต้องเป็นบุคคลเลยฮะอาจารย์ถ้าหากว่ารูปนี้บวชเป็นธรรมยุทธ์ถ้าเกิดเสพเมถุนธรรมท่านก็คือไม่ดีใช่ไหมฮะถ้าหากว่าบวชเป็นมหานิกายเสพเมถุนธรรมก็คือไม่ดีแต่ถ้าหากว่าท่านรักษาศีลดีมหานิกายรักษาศีนีก็รักษาศีลดี ทำยุทธรักษาศีลีก็คือรักษาศีลดีมันมีทั้งดีไม่ดีปะปนกันเอ้าทำไมผมจึงสามารถพูดแบบนี้ก็ผมอยู่มาหมดนะฮะอยู่มหานิกายผมก็อยู่ครับอยู่ธรรมยุทธผมก็อยู่ผมเคยทํางานให้กับศูนย์ส่งเสริมพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยวัดประบอนทางานให้กับเจ้าคุณระแบบผมก็อยู่กับธรรมยุทธเวลาลงอโบโสถสังรกรมก็อยู่ด้วยกัน,นะฮะลงด้วยกันเลยครับไม่มีการรังเกียจอะไรเลย ลงด้วยกันเลยเรียกชื่อแล้จะถามว่าเรามาไหมแล้วก็บอกอากโตพันเตผมมาครับนี่ประมาณนี้นะฮะก็ลงอุโบสถสังกรรมไม่ดังเกียดฮะสามารถทําสังกรรมได้เลยและผมอยู่วัดข้างหลังวัดชูจิตธรรมาราจี้วังน้อยพระนครสีสยานิสิตของมหาลัยนั้นก็ก็นิมนต์ผมไปบรรยายเป็นคล้ายๆเป็นอาจารย์ แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมอะไรต่างๆก็เลยได้เห็นวิธีการอยู่อะไรต่างๆเหมือนกันครับทำยุทธมหานิกายเหมือนกันคำว่าเหมือนกันคือมีการศึกษามีการประพฤติปฏิบัติแบบเดียวกันผิดก็แสดงอาบาตยเหมือนกันกับเราเนี่แหละฮะแต่วิธีการจะไม่แบบสับพาตาก็จะมีวิธีการอีกต่างหากนะระบบเป็นตัวเป็นตัวต้องอบัตตัวไหนก็ตัวนั้นแล้วแต่ว่าไปอยู่กับธรรมยุทธกลุ่มไหนอย่างไรนะฮะวัด บ่อหกอย่างเนี้ยก็ธรรมยุทธ์ที่ลบบุรีแบบน,นะฮะก็ไปอยู่ด้วยกันก็ไม่มีการรังเกียจกันนะฮะนั้นเกี่ยวกับเรื่องของธรรมยุทธ์มานิกายนะครับว่าโดยสถานภาพความเป็นพระพิสุอาจจะมีการาตั้งข้อรังเกียจกันด้วยการประพฤติตามธรรมวินยัยอันนี้สามารถแนะนําบอกกล่าวกันได้แล้วก็เอื้อเฟื้อกันได้นะครับตามสมควรแก่ธรรมวินยัยเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของประพฤติปฏิบัติธรรมเนะี่ยก็อยู่ที่ อธทิศีน่อธิจิตอธิปัญญานั่นแหละครับนะครับดังนั้นประเด็นคําว่าธรรมยุทธ์กับพระมหานิกายสามารถลงโบสดทำสังฆกรรมร่วมกันได้ไหมก็คือตอบว่าได้นะครับไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรแต่ถ้าจะเกิดความเสียหายก็คือความไม่บริสุทธิ์ของพิสุร,รูปนั้นๆไม่ว่าจะเป็นธรรมยุทธ์หรือมหานิกายว่ามีอาบัติติดตัวหรือไม่อย่างไรถ้ามีอาบัติติดตัวก็ไม่ควรกระทําอุโบสถสังฆกรรมเพราะจะเป็นเหตุให้ต้องอาบัตทุกกฎนะฮะในเพราะ มีอบัติตัวและขืนทำปฏิโมะนะครับถ้าเรายกเทพินัยเป็นที่ตั้งเนี่ยมันก็จะไม่มีความรังเกียจกันบางทีธรรมยุทธต้ตองการชำระอบัตสังฆาทิเศษก็ไปให้หานิกายสวดให้ออกอัมพานก็ทั้งธรมรมยุทธหานิกายไล้ช่วยกันนะครับอนุเคราะห์กันเนี่ยก็ผาสุขดีนะเวลาที่พาไปอยู่ที่สำนักที่ผมอยู่ผมไม่ได้ถามนิกายนะได้ถามว่าประพฤติตามทมวินัยที่พระุทธเจ้าไมา่มีกติกาของสำนักอย่างนี้อย่างนี้ก็จะบอกไปมีวัตถุทิสกีก็ต้องสละ ก็จะพูดให้ฟังหมดนะไม่ได้ถามถึงว่าคุณเป็นธรรมยุทธหรือว่าเป็นมหานิกายเพราะเราเอาธรรมวินไหนพระพุทธเจ้าเป็นเป็นที่ตั้งแล้วใครที่บวชเข้ามาถูกต้องก็เป็นภิกษุในศาสนานี้เหมือนกันหมดนะครับ